มาพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์ ลาวว่าพี่น้อง มาเลยบ่าวสิทธิ์แกงได้ลาวพี่น้อง น้ำชุบจำๆ ลาวพี่น้อง ของประจำช่อง น้ำชุบกับแกงหมูประจำช่องแน่นอนพี่น้อง แกงส้มกุ้งกับไอ้หล่อกอมะละกอกันพี่น้อง ผักบุ้งพี่น้อง ทอดปลาเขือทีเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เนี่ยสุดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วฝั่งน้องบ่าวสิทธิ์มียอดตูมมาเลยลูกเขือ เดี๋ยวก็ยอดจิกตอเปาะพี่น้อง เขือแดง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแม่งเอาพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป มาพี่น้องกินข้าวบ่าวสิทธิ์ ข้าวไปดูพี่น้อง กับเจ้า กับแกงส้มกุ้ง ได้ครับ น้ำซุปครับเนื้อ ข้าวแดงแป๊บ ยอดจิกเหรอ โคตรลงแมงวันมากเลย กุ้งบินตำ ง่ายกินข้าวแบบนี้